นอนก็ยังเท่เลยอ่ะ ไหนเอาไปดูกระจกซิหล่อไหม ไปดูกระจกสิ ดูกระจกซิหล่อไหม โอ้โห ดูกระจกซิหล่อไหมจับดีๆจับแว่นดีๆ โอ้โห โอ้โหดูกระจกสิ หล่อจังเลย มีคาดผมด้วยมีคาดผม โอ้โหคาดผมด้วยโอ้ยหล่อ หล่อที่สุดเลยลูกอ่ะ โอ้โห โอ้โห ไหนใครหล่อ ใครหล่อยกมือขึ้น โอ้โห โอ้โห จ้า